โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Sonic ภาคหนึ่งนะครับ เอาเป็นว่าเนี่ย ผมงงอยู่พักหนึ่งเลยว่าต้องเข้าเกมยังไงบ้าง แล้วต่อได้ผมก็เข้าได้แล้วนะโอเค 3 2 1 0 Sonic Time อะไรก็ไม่รู้อะ ว้าว Sonic ภาคหนึ่งในมือถือ Green Hell โซนหนึ่ง นั่นที่ Green Hell ในโซนที่หนึ่งเหรอวะ วิ่งไป ไอเม่น ผมเคยดูหนังนะ ไอ Sonic the Hedgehog อะเคยดูนะ ไม่เคยเล่นเกมมาเลยนะ ว้าวทีไอพึ่ง กูรู้ว่าต้องฆ่าทุกตัวยังไง ว้าว ตุ้มตุ้มเออไปดิเพื่อน โอ้ไม่เป็นไร เดี๋ยวนี้เปีกไหม นี่ อมตะกูบอกแล้วว่ากูอมตะโอ้โอ้โอ้เกือบแล้วสัตว์ กูอมตะเว้ยเยอะวู้รอด ฮึบอือหืออือหือ อือหือ กูอมตะเพื่อน ฟังไว้กูอมตะเว้ย กูอมตะเพื่อน เอาดีๆแล้ววะอึบอึบอึบ โอ้ดีไอ้น้อย ตื้อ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  มาสุดท้ายละวิ่ง เจ้าเมนสายฟ้าวิ่งวิ่ง วิ่ง วิ่งวิ่ง วิ่ง วิ่งเพื่อนเจ้าเมนสายฟ้า วิ่งอย่างรวดเร็ว วิ่งอย่างรวดเร็ว ว้าว ว้าวรอดไป วิ่ง โอ้ยกูลืมไปพรุ่งนี้ โอ้กูลืมทำไมยากวะ อยู่ดีๆก็ยากไอ้เหี้ย กูไม่ชอบยาก กูเหนื่อยจะสัตว์ What กูตายได้ไง โอเค Green Hell Zone 2เล่นผ่านแล้ว วันนี้ฝนตกครับแต่ผมรอฝนหยุดตกแล้วนะ มันก็เลยไม่ค่อยมีเสียงฝน What the fuck Green Hell Zone 3โอ้เดี๋ยว ต้องหัดระมัดระวังตัวสักหน่อยแล้วนะ โอเครอได้เชียร์เลยไม่เอาไอ้ ไอ้ อย่าเข้ามา เอ เอวิฮับกูหลอด โอ้ ไอ้กิ้งก่าเหี้ย ไอ้ชี้ใจหายเมื่อกี้ ใจหายไปเมื่อกี้สัตว์ เมื่อกี้กูใจหายเลย มันไงก็โอ้ my god กูลืมไปตรงนี้คืออะไร ลืมไปตรงนั้นคืออะไรครับ วิ โอ้ยโอ้ตรงนี้ยากไอ้สัตว์โอ้โหดีนะกูมีบล็อกโอเค เอาอะไรจากกูเนี่ยเฮ้ยไอ้ชี้ โอ้ไม่เป็นไรนี่ไง นี่ เจอกูซะ ไอ้พวกกระโปรงโอ้ แบบ เพื่อนกลับมาแก้ตัวไป ครับหญิง หยง หยองหยองโดดหยองหยองมาเลยเพื่อน ลาวก่อน โอ้ยอีวี เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่ง รู้ว่าต้องทำไงไป คือที่จริงมันให้กระโดดขึ้นแหละแต่ อยากจะเล่นแบบเนี้ย เอาไม่ใช่อ่ะ แต่กระโดดขึ้นอย่างเดียวละ กูเบื่อกิ้งก่า มันพรางตัวเนี้ยแล้วพอกูอยู่ตรงเนี้ยนานๆรู้ใช่ป่ะจะเกิดอะไรขึ้น วี่ พอดีอึ๊บโอเคกลัวปลาเว้ย เฮ้ยโดด โดดเพื่อนโอเคปิ้วปิ้วโอ๊ยวุ้ยสัตว์ตรงนี้กูลืมไป เออไปเพื่อนไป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 ลูก เออรอกูด้วย no วิวิวิ สวัสดีมันมีแบบลื่นด้วยนะ เออโหกูรอดไปโอ้โหอะไรวะนั่นนะกูมองไม่เห็นเลยสัตว์ กูไม่มีเหรียญต้องระวังตัวนั่นแหละ ต้องหัดระวังตัว เดี๋ยวก่อนเราน่าจะได้สู้บอสแล้วปะ มีความรู้สึกงั้นนะ ว้าวกูเจอ Eggman ด้วย Shut up fuck วันนี้ Eggman โอ้โหเจ็บ <gasps> กูมีเหรียญอยู่อันเดียวนะ เหรียญอันสุดท้ายกู Eggman ถ้ามึงทำลายรู้ใช่ไหมจะเกิดอะไรขึ้น โอ้เหี้ยอะไรวะ เมื่อกี้เหรอ อุ้ย Eggman โดนกูซะเถอะ โอ้โห กูวิ่งเข้าไปทำไมวันนั้นอะ เหรียญกู เหรียญกู No ระวังตัวเพื่อน ระวังตัว ไอ้ Sonic น้อย ระวังตัวไว้ดีๆเลย มึงรู้ใช่ไหมว่าถ้ามึงไม่ระวังตัวเกิดอะไรขึ้นน่ะ Let it boss fight เอาล่ะ Eggman no ด็อกเตอร์โรบอทนิก มานี่สิ เดี๋ยวกูไปเอาเหรียญแป๊บนึงนะ กูไปเอาวงแหวนแป๊บ ต้องมีวงแหวนสิ นี่ไง นี่วงแหวน กูเอาไปดีกว่า กูจะได้นั่น ฟิวไปแล้ว วิว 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 โอเค โดดตรงนี้ครับ กูต้องผ่านเว้ย รู้ตัวป่ะ อ่ะ เคลียร์ละ โอ๊ย เหรียญ เหรียญ โอเค รอด สวัสดีเพื่อน ฮึบ มาสิ เอ๊ะ ฮึบ ฮึบ เออ เดี๋ยวจะเอาเหรียญ โอเค เฮ้ย ไม่เอา ไม่ทัน ไม่เอา ไม่ทัน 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 ต้องปล่อยไว้ เหลืออันเดียวก็ยัง อย่างน้อยก็ยังเหลือว่ะ ไอ้โรบอทนิก รีบๆ ตายๆ ไปซะสิ กูลืมไป มันถึง เอ้ย no เหรียญกู ไอ้สัตว์เอ้ย โอ้โห เหรอ เย้ ไปเลย
มึงด่ากูแรงเกินไปแล้วนะ
อีด็อกโง่ ไอ้โง่ด็อก มานี่ไอ้สัตว์ นี่แน่ วู้ แอบเหนื่อยนิดหน่อย เฮ้ย ในที่สุด Sonic อย่างเราก็ฆ่าด็อกเตอร์โรบอทนิกโง่ๆ ได้ละ โอเค จะสัญญาแล้วว่ากูไม่เล่นภาค 2 เด็ดขาด ภาค 2 มีอยู่กูเห็น แต่กูไม่เล่นเด็ดขาดเลย เอ๊ะ เดี๋ยวเมื่อกี้อะไร ถ้าเราวิ่งไป วิ่งไป วิ่งไป ฮิบ แล้วก็กระโดด เอ้า ก็ไม่ต่างอะไรกันนี่หว่า แต่เมื่อกี้ทำได้ไงวะ ไม่เข้าใจ เนอะ ไอ้หนอนนี่ต้องเหล็งหัว แต่กูไม่ชอบโดนหัวเลยแหละ เฮ้ย กูเกลียดไอ้พวกเหี้ยนี่ทั้งหมด โอเค เรามาถึงตรงนี้แล้วนะ โอ้ มีโล่ เราไม่รีบค่ะไม่รีบไม่รีบ โอเค ไม่รู้ว่าก่อนทำอะไร เก็บ เดี๋ยวตรงไม่ไว้ใจตรงนี้เนี่ยว่าละ ว่าละว่าละ ไป เซฟ ได้รูปแล้วเว้ย เดี๋ยวรอเราจะไม่รีบค่ะไม่รีบ กูมองเห็นไอ้สัตว์ ไป ฮึบโอเค ระวังครับระวัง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 มันมีลื่นด้วย เกลียดตัวละครที่มันมีการลื่นมากเลย ฮึบโอเค เฮ้ยเกือบไปแล้วไอ้สัตว์โอ้ยกูเห็นพอดีว่ามันจะหล่นลงมา กูก็ยังจะโง่โดนเนาะ ฮึบ โอเค กูไปหลงกลคนโง่ๆอย่างไอเอ็กแมนนั่นหรอกเว้ย กู เกลียดเกมนี้ เข้าใจ โอเค <laughs> กูเกลียดเกมนี้จริงๆไอ้สัส โอ้โหไอ้เหี้ยอะไรวะวะ เจ็ด ไอ้เอ็กแมนแต่กูเก็บแล้วเก็บแล้ว เก็บแล้ววิ่งหนีเลยเพื่อนเก็บแล้ววิ่งเลย no อย่างนั้นกูว่าผ่านแล้วว่ะ โฆษณาอะไรก็ รอบนี้ ก็ข้ามไปโง่ๆอะไรกัน อาจจะมีสปอนเซอร์ได้ ถึงโฆษณาจริงๆยังไม่มีเข้ามาเลยก็แต่มันโฆษณาในคลิปของคลิปอีกทีอ่ะ กูก็ร้อนไปอ่ะ เป็นไรวะ เฮ้ยเดี๋ยวไอ้พึ่งนี่ เฮ้ยกลัวนะไม่ได้โอ้โห ไปละ ไปแล้วเพื่อน ไปดีมาดีแล้วเพื่อน โอ้โหตรงนี้อะไรวะเฮ้ยอะไรวะโอ้โหอะไร อะไรวะไอ้ จะยุ่งกับกูไอ้เหี้ย โอ้โห อ้า กูเจ็บไอ้สัตว์ no โอเคเราต้องจบไว้เพียงเท่านี้แล้วครับ ใครที่ชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ โอเค กดติดตามด้วยนะ และถ้าคุณกดกระดิ่งด้วย ผมขอให้วันนี้ คุณเป็นคนที่โชคดีมากๆ เข้าใจ เอาแหละ เพราะฉะนั้นได้ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ กดอัด subscribe มาก็ได้ครับ แต่มีอะไรจะบอกนะครับ เรื่องสปอนเซอร์อะไรนิดหน่อยมั้งแหละ ที่จริงไม่มั้งหรอก เยอะเลย กูหิว